อิฐที่เจ้าเห็นว่าผุกร่อนในวันนี้ คือพยานปากสำคัญของวันที่น้ำตาไหล มองดูชายคนนั้น ในวันที่แผ่นดินสิ้นหวัง เขาคือบุรุษที่พลิกฟื้นคืนความชุ่มฉ่ำสู่แผ่นดิน ที่กำลังจะแตกระแหง
ในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต เกิดเหตุอาเพศขึ้นสามประการ คือหนึ่ง หลวงพ่อโตวัดพระนางเชิญ น้ำพระเนตรไหล ประการที่สอง นกกาตายตก อกปักบนปลายยอดนพสูรในพระบรมมหาราชวัง และสาม อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทืบพระบาท
เห็นทีชะตากรุงคงถึงคราวขาด นี่ถ้าหากขุนนางผู้เป็นใหญ่ มัวแต่ปกครองบ้านเมืองด้วยความอ่อนแอ มัวแต่ตั้งรับข้าศึกอยู่ในพระนคร หลงแต่ความสุขสนุกสบาย ที่บ้านเมืองว่างเว้นสงครามมานับร้อยๆ ปี เราจักมิยอมตาย เพราะคนตายจักปกป้องบ้านเมืองมิได้ กรุงศรีในเพลานี้ อีกมินานคงต้องเสียทีแก่ข้าศึก พวกเราจงหาทางฝ่าวงล้อมไอ้พวกอังวะไป ขอไปตายเอาดาบหน้าเถิด ดีกว่ารอให้พวกอังวะมาบั่นคอ หากมาดแม้นรอดตาย ก็จะหาทางย้อนมากู้พระนครคืนในภายหลัง ไปเถิดพวกเรา ตามกูมา มุ่งสู่ทางอิสรภาพทิศบูรพา หลังจากที่พระยาตากได้ฝ่าวงล้อมทัพอังวะออกมาจากกรุงศรีได้ราว 3 เดือนเศษ ในขณะนั้น ซึ่งตรงกับวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 310 เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก คือวันที่กรุงศรีอยุธยา เสียกรุงครั้งที่สองให้แก่ข้าศึก รีพลมหาศาลของทัพอังวะ เข้าสู่พระนครได้ มิว่าจะเข้าไปถึงไหน ข้าศึกก็บุกทำลายทรัพย์สิน และฆ่าฟันประชา มหาสงครามในครานี้ กรุงศรีอยุธยาต้องย่อยยับสูญสิ้นทุกสิ่งอย่าง หลังจากใช้เมืองจันทบูรเป็นที่มั่นในการรวมพลแล้ว จึงกรีธาทัพสู่ค่ายโพสามต้น ที่เนเมียวสีหบดีมอบให้สุกี้ดูแล ทัพเจ้าตากได้เข้าจู่โจมทหารอังวะ ด้วยจิตที่มุ่งมั่นในการกู้เอกราช
เอกราชความเป็นไทยกลับสู่สยามประเทศอีกครา กูจะขอปกป้องอิสรภาพนี้ไว้ให้คงอยู่ จะรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานไทยในภายหน้า ให้มีที่ได้อาศัย ได้ทำกิน กูจะมิยอมให้ผู้ใดมารานรุกแผ่นดินไทยได้อีกสืบไป
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิด มึงอย่าคิดล่วงล้ำมาทำลาย เคลมไปทั่วมัวไปเรื่อยพวกชิบหาย มึงอย่ามาย่ำยีปัตภีกู ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่ริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยของกูอยู่ ผู้กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือด ใจแลกใจ มานานนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย เมื่อศัตรูมาประชิดอยู่ชายแดน ใจหวงแหนปกป้องแดนที่รักษา ประกาศก้องให้คนรู้ทั่วโลกา คนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใคร ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด สู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทย พ่อกูอยู่ ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือด ใจแลกใจ มาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย สามัคคีกันไว้พี่น้องไทย รวมน้ำใจส่งไปให้เหล่าผู้กล้า ขอให้สู้จงยึดมั่นในประชา ชาติศาสน์กษัตริย์รักษาอยู่สืบไป นี่คือแผ่นดินไทย พ่อกูอยู่ ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือด ใจแลกใจ มาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย ขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
บัดนี้เจ้าเห็นหรือยังว่า อยุธยาที่เจ้าเคยบอกว่าเย็นชืดและไกลตัว มันยังมีชีวิตอยู่ในสายเลือดของเจ้าในทุกวินาที
หนูเห็นแล้วค่ะ ที่นี่ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพัง แต่มันคือหัวใจที่ไม่เคยหยุดเต้น
34 ปีที่โลกยอมรับให้ที่นี่เป็นมรดกโลก ไม่ใช่เพราะซากปูนที่เหลืออยู่ แต่มันคือจิตวิญญาณของคนที่นี่ต่างหาก ความรุ่งเรืองที่ทรงคุณค่ามาตราบปัจจุบัน ทั้งศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี สถาปัตยกรรม ความรุ่งเรืองทางการค้า การทูต การคมนาคม การเกษตร รวมถึงการมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถรอบด้าน
จงจดจำไว้ ตราบใดที่เจ้ายังไม่ลืมรากเหง้า อโยธยาก็จักมิมีวันตาย
สิ้นกรุงศรีอยุธยา ผ่านธนบุรี เข้าสู่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมถึง 10 พระองค์ แต่อยุธยาได้เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก องค์การยูเนสโกจึงยกให้เป็นนครประวัติศาสตร์อยุธยามรดกโลก ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆ พระองค์ ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ตราบชั่วจิรัตติกาล
การแสดงในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรี